ฮะ อ๋อ เด้ เดี๋ยวจะถ่ายไว้
เจือกล้องไม่ได้เด้
ตาเด้
อันสองอันเด้อ
อันโตนกลับละ
ไม่ระวังเลยสิ เดี๋ยวจะมันหลบลงทัน
แต่เพิ่นก็สิพาดอนไม้กล่องเลยดอก
เปิดแหละ
ดอนตูนหมูเพิ่นนั่นเลย ก็ถ่ายรูป วิดีโอ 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 เก็บเอาไว้เบิ่ง ชื่ออะไรครับแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีค่ะชื่อบุษบาจ้าจ๋าค่ะเข้าไปเลยนะคะที่เฟซบุ๊ก
คนใต้คนไทยนะคะสวยเลิศแบบนี้ละค่ะ
แนะนำตัวครับ นี่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ นี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
มันอาปากจะกินแล้วล่ะน่ะ
ตุยนุ้ยตุยนุ้ย